ตอนที่สิบห้า ทุกคนวิ่ง หา อะไรนะ ปกป้องคุณหนู เห็นแล้วนึกถึงตอนเกิดเรื่องที่รังมังกรเลย มีจำนวนมากขนาดไหนกันแน่ จงบล็อก แล้วคนอื่นล่ะ เออ อ่า ช่วยด้วย เออ มันคือชนเผ่าเนตรสีชาติปัญญาอ่อนนี่นา ที ฉันเคยได้ยินว่าพวกเยติไปไหนมาไหนกันเป็นกลุ่มประมาณสิบตน แต่นี่มันมากเกินไปแล้ว กำจัดพวกมันให้สิ้นซาก เจอระดับความยากสูงสุดตั้งแต่สนามรบแรกเลยนะ มิลฟี่ แกกำลังกลัวที่เจอสนามรบจริงละเซ่ก็ปกติของพวกมนุษย์แหละ จงหุบปาก อืม ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเม้ามอย ฉันว่าเดมอนคิงคงไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะเท่าไหร่ละมั้ง ยังไงก็เถอะ พวกเขาสุดยอดมาก นั่นเป็นวิธีที่พวกอัศวินใช้ออร่างั้นหรอ ฉันอยากเห็นมากกว่านี้จัง แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทำแบบนั้น พวกเยติที่โจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวคือปัญหา แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ ยังมีพวกเยติอีกกลุ่มหนึ่งที่รอลอบโจมตีพวกเราอยู่ด้วย พวกเราทั้งหมดอาจตกอยู่ในอันตรายถ้าเลือกเคลื่อนไหวผิด แต่ว่ามันก็จะเป็นคนละเรื่องกันละนะ ถ้าฉันเป็นคนเริ่มเคลื่อนไหวก่อน จงเปลี่ยนชุด ติดอาวุธ ดูเหมือนการใช้ skill จำขึ้นใจกับพวกเวทมนต์เจ๋งๆนี่จะมีประโยชน์มากเลย ถึงแม้ฉันจะยังไม่ค่อยมั่นใจว่าการโจมตีของฉันจะได้ผลกับพวกมันก็เถอะ แต่อย่างน้อยก็ช่วยทำให้พวกมันช้าลงได้แหละนะ จงระเบิด เผา แทงทะลุ เฮ้อ เหลือแค่สองตนแล้วใช่ไหม พวกแกจะหนีไปไหน พันธนาการ